ครับคลิปนี้จะมาแนะนำการรีเซ็ตเครือข่ายมือถือนะครับ เพื่อทำให้เราสามารถเล่นเน็ตได้ ยกตัวอย่างเครื่องนี้นะครับ อาการคือเราเปิดเน็ตแล้วนะครับเนี่ยเปิดปิดเน็ตตัวนี้ใช้เน็ต ทรู นะครับ ความเร็ว สิบ เมกไม่ลด speed ปรากฏว่ากดเปิดแล้ว นะครับ ไม่ขึ้น สี่จี ไม่ขึ้น H บวกนะครับ เหมือนกับว่ามันไม่ขึ้นสัญลักษณ์ของอินเทอร์เน็ตเลย นะครับ ทีนี้ถ้าเราไปตั้งค่าเนี่ยนะครับ ลองไปตรวจสอบเกี่ยวกับซิมการ์ดและเครือข่ายดูนะครับ ลองไปเช็คดูว่าเราเปิดหรือยังนะครับเนี่ยตอนนี้เปิดเรียบร้อยเห็นไหมนะครับซิมหนึ่งเลือกเป็นข้อมูลมือถือแล้วนะครับ แล้วก็เปิดเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ถ้าเราเจออาการนี้นะครับ เราจะต้องทำการแก้ปัญหาโดยการรีเซ็ตเครือข่ายดูนะครับ ซึ่งมือถือรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันจะมีการรีเซ็ตการตั้งค่าของ Apn เครื่องนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันวิธีการแก้ปัญหาทำยังไง อ่า นะครับ เนี่ยเดี๋ยวลองเข้าเน็ตให้ดูนะครับ ว่าตอนนี้เปิดเน็ตแล้วมันมีอาการยังไงนะครับ ทั้งที่เน็ตความเร็ว สิบ เมกนะ เนี่ยครับ บอกเลยไม่มีอินเทอร์เน็ตเห็นไหม อ่า โอเค อันนี้ก็คือเช็คได้เรียบร้อยแล้วครับว่ามันไม่มีเน็ตนะ ทีนี้เราเรามาดูครับวิธีการแก้ปัญหาทำยังไง กดเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ กดเข้าไปที่ตั้งค่า ของ iPhone เนี่ยจะง่ายกว่านี้นะครับ ของ iPhone นี่ไปที่คำว่า Reset เครือข่ายเลยนะครับ ในตัว Reset แต่ถ้าเป็นมือถือ Android นะครับ เราต้องเข้าไปที่ตัวจัดการซิมแบบนี้นะครับ พอกดเข้ามานะครับ เราลองเช็คดูว่าการตั้งค่าของซิมเนี่ยเป็นปกติไหมนะครับ เครือข่ายมือถือมันเลือกอัตโนมัติไหมเนี่ยครับ มันจะต้องเลือกอัตโนมัติแบบนี้ อ่า แสดงว่าการเลือกอัตโนมัติโอเคแล้วนะครับ แล้วระบบของการเชื่อมต่อล่ะ เป็นตัวสูงสุดไหม เป็น สี่จี ไหม เช่นตัวนี้สูงสุด สี่จี แล้วนะครับ ทีนี้จุดใช้งานเครือข่ายครับ จุดนี้แหละสำคัญที่สุดนะครับ ให้ท่านดูตรงนี้ครับ มันจะมีการตั้งค่า Apn ให้เรากดรีเซ็ตตรงนี้เลยนะครับ กดรีเซ็ตปั๊บเข้าไป ซึ่งเป็นการรีเซ็ตการตั้งค่าของระบบเครือข่ายเห็นไหมเนี่ย ตอนนี้พอเรากดรีเซ็ตปั๊บดูนะ เนี่ยครับ ตอนนี้ สี่จี โผล่ขึ้นมาแล้ว อ่า เน็ต เน็ตเริ่มเด้งแล้วเห็นไหม นะครับ ตัวนี้ก็ถ้าท่านไหนเจอปัญหานะครับ เปิดเน็ตแล้วเล่นเน็ตไม่ได้นะครับ ลองเข้าไปแก้ปัญหาตามนี้ดูนะครับ เดี๋ยวลองจะเช็คเน็ตให้ดูทีนี้ หลังจากที่เรารีเซ็ตการตั้งค่าเครือข่ายเมื่อสักครู่นี้ เนี่ย ตอนนี้ก็เข้าใช้งานได้ปกตินะครับ เดี๋ยวลองวัดเน็ตให้ดูครับ วิธีวัดความเร็วอินเทอร์เน็ตง่ายๆนะ พิมพ์คำว่า fast dot com นะครับ ซึ่งเป็นเว็บที่ทำให้เราสามารถเช็คผ่านเน็ตได้เลย นะครับ fast dot com นะครับ เนี่ย ตัวนี้ มันจะทำการเช็คอยู่หน้าเว็บเลย ตัวนี้เน็ต สิบ เมกนะครับ เน็ต สิบ เมก เนี่ยครับ ก็เฉลี่ยออกมาก็อยู่ประมาณนี้ สิบ เมกนะครับ ขึ้นอยู่กับตัวเสารับสัญญาณแถวนั้นด้วยนะ ถ้าเราทำตามนี้แล้วยังไม่ได้นะครับ ลองกดรหัสของเครือข่ายดูนะครับ เครือข่ายมือถือ เดี๋ยวผมจะวางไว้ใต้คลิปนะครับ ลองกดดู โอเคครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ